ชาวยิวนับแสนแห่นับถือพุทธ นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในโลกของความเชื่อและการปฏิบัติ ความเชื่อดั้งเดิมถือเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นสิทธิส่วนบุคคล ส่วนการปฏิบัติก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะเป็นการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและปลอดภัย ในโลกที่แต่ละคนจะต้องตัดสินใจวิถีชีวิตแก่ตนเอง ปรากฏการณ์ใหม่ที่ว่านี้คือกระแสการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชุมชนชาวยิวหลายแสนคนในสหรัฐอเมริกา พวกเขาเป็นชาวยิวนับถือศาสนายิวโดยกำเนิด ซึ่งก็ยังมีพิธีกรรมของตนเอง มีพระเจ้าอันสูงสุดอยู่ในใจ แต่ชาวยิวจำนวนมากเหล่านี้หันมาศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้หันมาฝึกสมาธิกันอย่างจริงจัง ซึ่งเป็นการเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โดยไม่มีความขัดแย้งต่อความเชื่อดั้งเดิมนับพันๆปีแต่อย่างใด ในประเทศสหรัฐอเมริกา มีประชากรเกือบ สามร้อย ล้านคนอยู่ ซึ่งมีคนนับถือศาสนายิว หรือศาสนาจูดาย ถึง หก ล้านคน แต่ข้อมูลจากสำนักข่าว เอ บี ซี รายงานว่า จากการสำรวจล่าสุดพบว่ามีชาวพุทธในอเมริกาอยู่ สาม ล้านคน และตัวเลขสำคัญอยู่ที่ว่า ศาสนิกชนอื่นที่หันมานับถือพระพุทธศาสนานั้น ปรากฏว่า หนึ่งในสาม เป็นชาวยิว แม้ว่าการสำรวจตัวเลขเรื่องความเชื่อจะให้แน่ชัดนัก ก็เป็นไปได้ยาก แต่ทว่ากระแสแนวโน้มของจูบูก็แผ่ขยายไปอย่างรวดเร็ว บุคคลสำคัญสำคัญที่เป็นสัญลักษณ์ของจูบูได้แก่ สตีเวน ซีเกิล นักแสดง ออร์แลนโด บลูม นักแสดง แจ็ค คอนฟิลด์ นักเขียน แดเนียล โกลแมน นักจิตแพทย์และนักแสดง อีริก เลวิน ซี อี โอ จิม หนังสือพิมพ์ แอล เอ ไทม์ แห่งลอสแอนเจลิส ได้เขียนไว้ตอนหนึ่งว่า การนับถือควบสองศาสนานี้ ถือเป็นแนวโน้มข้ามไขว้ระหว่างสองศาสนา ซึ่งกำลังเฟื่องฟูเป็นอันมากในสังคมอเมริกัน โดยมีกลุ่มปัญญาชนชาวยิว เป็นผู้บุกเบิกแนวโน้มที่ว่านี้ สำนักข่าว ยู ไอ พี ได้สัมภาษณ์ ท่านแรบไบ นักบวชชาวยิว แห่ง Congregation Beth Shalom ในซานฟรานซิสโก ซึ่งได้จัดให้มีโปรแกรมสมาธิขึ้นในพื้นที่ติดกันกับสุเหร่า ท่านแรบไบบอกว่า สมาธิเป็นกิจกรรมยอดนิยมในชุมชนชาวยิว ครูอิสลามเปลี่ยนมานับถือพุทธ ครูดาราวัลย์ เด่นอุดม เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่กรุงเทพมหานคร สนใจฝึกสมาธิภาวนาตามหลักพระพุทธศาสนา เนื่องจากอ่านหนังสือเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิภาวนาแบบเซน คือเรื่องกุญแจเซน และปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ เกิดความประทับใจว่าการฝึกสมาธิและการอยู่อย่างมีสติ สามารถทำให้พ้นทุกข์ได้ จึงได้ศึกษาค้นคว้า และปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง จากพระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลย์ อตุลโล และพระราชสังวรญาณ หลวงพ่อพุธ ฐานิโย ค้นพบองค์ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของจิต หลักการฝึกจิต และผลของการฝึกจิต แล้วนำมาเผยแพร่โดยการพิมพ์และแปลหนังสือธรรมะของครูบาอาจารย์ และถ่ายทอดความรู้โดยการอบรมให้แก่ครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษา ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นแนวทางแก้ปัญหาสังคมไทย ให้พ้นภัยวิกฤตด้านต่างๆ ที่เผชิญอยู่ในปัจจุบัน ครูดาราวัลย์ถือกำเนิดในครอบครัวที่นับถือศาสนาอิสลาม ประพฤติปฏิบัติตามหลักของศาสนาอย่างเคร่งครัด เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีบิดามารดาเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องความซื่อสัตย์และความขยันหมั่นเพียร มีคุณปู่เป็นผู้นำศาสนาอิสลาม อิหม่าม อุปนิสัยส่วนตัว ชอบความสงบ ชอบพิธีกรรมทางศาสนา โดยเฉพาะการสวดมนต์ภาวนา ทางบ้านได้ส่งให้เรียนในโรงเรียนศาสนา ในระดับชั้นประถมศึกษา และเรียนพิเศษด้านศาสนาตอนเย็นหลังเลิกเรียน จึงมีความรู้ศาสนาอิสลามแตกฉาน ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนโรงเรียน เข้าแข่งขันตอบปัญหา และปาฐกถาธรรมทางศาสนา ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศ แม้จะมีความรู้และความศรัทธาในศาสนาอิสลาม แต่ก็เก็บความสงสัยในคำสอนหลายเรื่องที่หาเหตุผลไม่ได้ และไม่สามารถถามผู้รู้ได้ เนื่องจากเป็นข้อห้ามของศาสนา ต่อมาได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการปฏิบัติสมาธิภาวนาแบบเซนอยู่สองเล่ม คือเรื่องกุญแจเซนและปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอของท่านติช นัทฮัน พระภิกษุชาวเวียดนาม แล้วเกิดความประทับใจว่า การปฏิบัติสมาธิและการอยู่อย่างมีสติ สามารถทำให้พ้นทุกข์ เมื่อศึกษาและปฏิบัติแล้ว พบว่าถูกกับอุปนิสัย จึงมีความเลื่อมใสศรัทธาที่พระพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่เป็นวิทยาศาสตร์ มีเหตุผล และเน้นสอนให้เราพึ่งตนเองและเชื่อหลักธรรม ครูดาราวันได้เริ่มการศึกษาและปฏิบัติธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยเริ่มจากการปฏิบัติจิตภาวนา ได้ฝึกฝนกับอุบาสิกา สะอาดเกษมสันต์ ที่วัดน้อยนพคุณ กรุงเทพ จากนั้นเมื่อย้ายมารับตำแหน่งศึกษาสิเทศ กรมสามัญศึกษา เขตการศึกษา สิบเอ็ด ที่จังหวัดนครราชสีมา ได้เข้าอบรมกรรมฐานกับคุณแม่สิริ กรินชัย สองครั้ง ครั้งละเจ็ดวัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ศึกษาการปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ดูลย์ อตุโล วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ โดยไปรายงานผลการปฏิบัติ และซักถามปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ แนวทางที่หลวงปู่อบรมให้ เน้นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการตามดูจิต ซึ่งเป็นแนวทางที่ถูกจริตมากที่สุด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก่อนหลวงปู่มรณภาพ ประมาณสองเดือน ท่านสั่งให้ไปสอนผู้อื่น เพราะจิตชำนาญแล้ว นอกจากการสอนอบรมแล้ว ยังได้แปลธรรมะของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล เรื่อง จิตคือพุทธะ เป็นภาษาอังกฤษ เผยแพร่ให้นักปฏิบัติต่างชาติ โดยได้พิมพ์แจกทันงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมะอย่างใกล้ชิดกับพระราชสังวรญาณ คือหลวงพ่อพุทธานิโย วัดป่าสารวัน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งท่านได้ให้คำสอน ทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติอย่างละเอียดมาก ได้รับการไว้วางใจให้จัดทำหนังสือธรรมะเผยแพร่มาตลอด ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ครั้งละ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น เล่ม ได้แก่ ธรรมวิสัชนา หลวงพ่อสอนธรรม ฐานิยปูชา มอบธรรม นำพร เป็นต้น การศึกษาจิต องค์ความรู้แห่งการดับทุกข์ สิ่งที่ครูดาราวรรณได้ค้นพบความจริงแห่งการดับทุกข์คือ จิต ซึ่งเป็นพลังแฝงอยู่ภายในกาย มีหน้าที่สั่งกาย และบันทึกผลงาน การทำ พูด คิด ไว้เป็นประจุธรรม พลังกุศลกรรมและอกุศลกรรม ซึ่งเป็นข้อมูล หรือหน่วยความจำที่มีปริมาณมหาศาล จิตเป็นอมตะธาตุ เป็นธาตุที่ไม่ตาย เมื่อกายตาย จิตจะทิ้งกายไปหาที่อยู่ใหม่ เรียกว่าภพภูมิ ตามพลังขับเคลื่อนของจิตว่าจะไปทางฝ่ายกุศลหรืออกุศล จะทำให้จิตมีสิ่งรู้ ทำสติให้มีสิ่งระลึก ต้องฝึกจิตหรือทำสมาธิภาวนา ครูดาราวรรณได้ศึกษาและปฏิบัติตามหลวงพ่อพุทธานิโย ซึ่งแยกสมาธิเป็นสองแบบคือ หนึ่ง สมาธิในวิธีการ หมายถึงการปฏิบัติสมาธิที่มีรูปแบบ เช่นการนั่งกำหนดลมหายใจ บริกรรมภาวนา การเดินจงกรม เป็นต้น ซึ่งเป็นการปฏิบัติอยู่วงจำกัด เมื่อมีเวลาเป็นส่วนตัว สอง สมาธิใช้ในชีวิตประจำวัน หรือสมาธิสาธารณะ เป็นการปฏิบัติสมาธิในชีวิตประจำวัน ด้วยการกำหนดสติและอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการยืน เดิน นั่ง นอน รับประทาน ดื่ม ทำ พูด คิด ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ทำได้ทุกสถานการณ์ ทุกกาลเวลา และทุกสถานที่ เมื่อฝึกจิตได้แล้ว จิตจะมีพลังสติสัมปชัญญะมาก จะก่อให้เกิดปัญญาในระดับต่างๆ กล่าวคือ ปัญญาระดับสูง การรู้เท่าทันกิเลสตัณหา อุปาทาน จนสามารถตัดอาสวะกิเลสได้ ปัญญาระดับสูง การรู้เท่าทันกิเลส ตัณหา อุปาทาน จนสามารถตัดอาสวะกิเลสได้ ปัญญาระดับกลาง การรู้เท่าทันจิต มีภูมิต้านทานต่อสิ่งยั่วยุ สิ่งกระทบต่างๆ เมื่อมีสิ่งยั่วยุ จากภายในหรือภายนอกก็ตาม ปัญญาระดับต้น คือความชาญฉลาดทางสติปัญญา ที่ใช้ในการเรียน การงานต่างๆ ทำให้ประสบผลสำเร็จสูง มีความผิดพลาดน้อย การที่ครูดาราวรรณ เด่นอุดม เป็นผู้ทรงภูมิปัญญาด้านปรัชญา ศาสนา และประเพณี เป็นผู้สร้างสรรค์และสืบสานภูมิปัญญาดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่ยอมรับของสังคมและชุมชน จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี ให้เป็นครูภูมิไทยปัญญา เพื่อทำหน้าที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาในการจัดการศึกษา ทั้งการศึกษาในระบบ และการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามนัยยะพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครูดาราวรรณ เด่นอุดม เกิดเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของ เป็นบุตรของ ร้อยตำรวจมุก และนางเกยูร เด่นอุดม สถานภาพโสด ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบหก ถนนมิตรภาพ ซอย สิบห้า ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ สามหมื่น การศึกษา ปริญญาตรีอักษรศาสตรบัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า ปริญญาโท อักษรศาสตร์มหาบัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาเอก ภาษาศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกรโนเบิล ประเทศฝรั่งเศส เกียรติคุณที่ได้รับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับรางวัล เสมาธรรมจักร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา สาขาส่งเสริมผู้ปฏิบัติธรรม จากกรมการศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่สอง ด้านปรัชญา ศาสนา และประเพณี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรี